ซันโบโปรแกรมบอลวันนี้วันที่ 21 เมษายน 2567 5 คู่เด็ดประจำวันนี้ครับ เริ่มกันที่คู่แรกเอฟเวอร์ตันพบนอตติงแฮมฟอเรสต์เอฟเวอร์ตันต่อ 0.5 กำแพง 2.5 Head to Head คู่นี้เอฟเวอร์ตันชนะ 1 เสมอ 3 5 นัดล่าสุดเอฟเวอร์ตันชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 5 นัดล่าสุดฟอเรสต์ชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 3 11 ตัวจริงที่คาดฝั่งเอฟเวอร์ตันจะมีจอร์แดนพิกฟอร์ด เบนกอดฟรีย์ วิตาลีมิโคเลนโก แจ็คแฮริสัน เจมส์การ์เนอร์ อันเดโกเมส ดไวท์แม็กนิว อับดุลลาดูกุเล่ และโดมินิคคันเวิร์ตเลวิน 11 ตัวจริงฝั่งฟอเรสต์จะมีมัตเชล เนโกวิลเลียม แอนดรู มูริโล โอลาไอนา ไรอันเยส ดานิโล มอร์แกนกิฟส์ไวท์ คาลัมฮัสสันโรดอย และคริสวูด เอฟเวอร์ตันเพิ่งจะบุกพ่ายกับเชลซี 0-6 ในเมื่อลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกจะไร้เงานาธาน แพตเตอร์สัน กับซีบุตโคแมน ฟอเรสต์เพิ่งจะเปิดลังเดือดเจ้าวูฟ 2-2 ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม สถานการณ์ในตารางก็ไม่มีใครอยากจะแพ้ทั้งคู่ ดูทรงแล้วมีสิทธิ์กอดคอกันแชร์แต้มได้เหมือนกัน เนื่องโดยเจ้าถิ่นเอฟเวอร์ตันเสียกำลังพลในแนวรับ 2 ตัวเข้ามาพร้อมกัน ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนเจาะมุมขวาอยู่พอสมควร นอกจากนี้ผลงานตลอด 15 หนท้ายในลีกก็กำชัยแค่หนเดียวเท่านั้น และปราชัยไปหนอๆ8 ครั้ง ยิงล่าสุดโดนเชลซีสอนเชิงถึง 6 เม็ดจุกๆ น่าจะทำลายขวัญและกำลังใจไปบ้างไม่มากก็น้อย เมื่อพิจารณาจากเกรดและภาพรวมต่างๆ แนะนำรองอยู่ประคองตัวไม่กลัวตาย สกอร์ที่คาดเสมอ 1-1 ครับ แอสตันวิลล่าพบบรอนมัตแอสตันวิลล่าพบบอร์นมัตต่อ 0.5 กำแพง 3-3.5 Head to Head คู่นี้แอสตันวิลล่าชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 5 นัดล่าสุดแอสตันชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 5 นัดล่าสุดบอร์นมัตชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 11 ตัวจริงฝั่งแอสตันวิลล่าจะมีมาร์ติเนส แกส คอนซา ดีน แม็กกิน ตีเลมอง เบลลี่ โรเจอร์ มุซาเดียบี และโอลิวัตกิน 11 ตัวจริงฝั่งบอร์นมัตจะมีซาบานี่ เซเนซี่ เซเมนโย สกอต ไคเวิร์ด และโซซันกี้ หลังจากประสบความสำเร็จอย่างน่าตะลึงในยุโรปแอสตันวิลล่ากลับมาไล่ล่าตำแหน่ง top four สุดท้ายของพรีเมียร์ลีกวิลล่าเข้าสู่รอบรองชนะเลิศยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ด้วยการยิงจุดโทษอันตึงเครียดในช่วงกลางสัปดาห์ ดักลาส ลุยต้องถูกแทนที่ในตำแหน่งกองกลางขณะที่เขาทำหน้าที่ในเกมสุดท้ายของการติดโทษแบนในพรีเมียร์ลีกดังนั้นกัปตันทีมจอห์นแม็กกินอาจลงเล่นในตำแหน่งที่ลึกกว่าขณะที่ลีออนไบลี่กลับไปเป็นตัวจริงของเจ้าบ้าน ในการสู้รบระหว่าง2บอสชาวบาสบอร์นมัธอาจจะไล่ล่าแอสตันวิลล่าที่เหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดี และเจ้าบ้านมีอาการเหนื่อยล้าแข้งขาแต่ผู้มาเยือนเสียประตูเฉลี่ย2ประตูต่อเกมในสนามอีกทั้งยังได้เล่นในบ้านอีกดังนั้นเกมนี้สกอร์ที่คาดแอสตันวิลล่า 2-1 บอร์นมัธครับคริสตัลพาเลซพบเวสต์แฮมต่อ0ถึง 0.5 กำแพง 2.5 ถึง 3 Head to Head คู่นี้คริสตัลชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 5 นัดล่าสุดฝั่งคริสตัลชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 5 นัดล่าสุดฝั่งเวสต์แฮมชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 11 ตัวจริงฝั่งคริสตัลพาเลซจะมีเฮเดอร์สัน ทอมกิน แอนเดอร์เซน ไคล มูนอส ฮิว วอตัน มิเชล โอลิเซ่ มาเทต้า และเอส 11ตัวจริงฝั่งเวสต์แฮมจะมีฟาเบียนสกี้ คูฟาน ซูมา ออกบอนนา เอเมอร์สัน อันวาเรส ซูเซก ปาเกต้า วอร์ดพราว ดูคุส และอันโตนิโอ คริสตัลพาเลซเพิ่งตบลิเวอร์พูลตัวเต็งแชมป์ฤดูกาลนี้ไปได้ในเกมล่าสุดที่ผ่านมาทำให้เรียกความมั่นใจได้ในระดับหนึ่ง แถมเกมนี้ได้เล่นในบ้าน โดยการที่พาเลซมีขาที่สดกว่าและมีความเชื่อมั่นในทีมของกลาเนอร์ที่จะยึดความรู้สึกดีๆของเขาต่อไปได้ ขณะเดียวกันก็บั่นทอนความหวังของผู้มาเยือนด้วยเช่นกัน สกอร์ที่คาดคริสตัลพาเลซ2-1เวสต์แฮมครับฟูแล่มพบลิเวอร์พูลตอน 1 กำแพง 3-3.5 Head to Head คู่นี้ฟูแล่มแพ้ 3 เสมอ 2 5 นัดล่าสุดฝั่งฟูแล่มชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 5 นัดล่าสุดฝั่งลิเวอร์พูลชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 11 ตัวจริงที่คาดฝั่งฟูแล่ม แบรนด์เลโน ทิโมธี คาสตาร์คาวินบาซี่ แอนโทนี โรบินสัน ชูอัล ปาลินยา อเล็ก อิบูบี อันเดรส เปเรล่า แฮร์ริสัน วิลสัน แฮร์รี่ วิลสัน อาดามา ตราโอเล่ โรดโก มุนิส และอาร์มันโด โบรยา 11 ตัวจริงฝั่งลิเวอร์พูลจะมีอลิซง เบเกอร์ โจ โกเมส เวอร์กิล ฟันได อิบราฮิมา โกนาเต้ โดมินิก โซโบสไลส์ วัตารุ เอนโด อเล็กซ์ แม็กอเลสเตอร์ ดูดิอาส และโมฮาเหม็ด ซาลาห์เกมนี้มีความสำคัญต่อทางทีมเยือนลิเวอร์พูลอย่างมาก โดยทีมต้องการคว้าชัยให้ได้หลังพลาดท่าพ่ายมาในลีกล่าสุดที่เปิดรังพบคริสตัลพาเลซทำให้พวกเขาชวดขึ้นจากฝูง และในสถานการณ์ปัจจุบันทีมตกมาอยู่ในอันดับ 3 นั่นทำให้ทีมไม่มีตัวเลือกมากนักนอกจากเอาชนะอย่างเดียวเพื่อไล่บี้อันดับหนึ่งต่อไป และการมาเจอคู่แข่งอย่างฟูแล่มก็ไม่ใช่งานง่าย ทัพเจ้าถิ่นฟูแล่มถือว่าทำงานได้ดี หลังเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาได้อีกทั้งยังถือว่ามีความพร้อมอย่างดี แข่งตัวเจ็บและตัวติดโทษแบนมันไม่มีเข้ามาเลย ทีมน่าจะพร้อมจัดทัพชุดใหญ่เพื่อหวังเอาชนะต่อหน้าแฟนบอลอย่างแน่นอน แต่สกอร์ที่คาดนั้นลิเวอร์พูล2-1ฟูแล่มครับโคเวนทรีพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอน 1 กำแพง 3-3.5 Head to Head คู่นี้โคเวนทรีชนะ 1 ในเกมล่าสุด 5 นัดล่าสุดโคเวนทรีชนะ 2 แพ้ 3 5 นัดล่าสุดแมนยูเสมอ 4 แพ้ 1 11 ตัวจริงที่คาดฝั่งโคเวนทรีจะมีแบรดลีย์ คอลิน โจเอล บ๊อบบี้ โทมัส เลียม คัตชิง เจค บิดเวล วิกเตอร์ คล็อป วิกเตอร์ ท็อป เบนจามิน เชอัฟ มิลาน ฟานเวก เคซี่ พันเมอร์ นาจิไรท์ และเอลิส ซิม 11 ตัวจริงฝั่งแมนยูไนเต็ดจะมีอังเดร โอนาน่า ดิโอโก ดาโล วิลลี่ คัมบาวาล่า แฮร์รี่ แม็กไกวร์ อารอน วันบิสซาก้า คอบบี้ เมนู คาเซมิโร่ มาคัส แรชฟอร์ด บรูโน่ แฟร์นันเดส อเลฮันโด กานาโซ และราสมุส ฮอยลุนทางด้านโคเวนทรีฟอร์มช่วงหลังอยู่ในช่วงกลางๆ ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่จนเกินไป 12 นัดหลังชนะ 7 แพ้ 5 ไม่เสมอใครเลย เรียกได้ว่าเป็นทีมที่กล้าแลกถ้าไม่ได้ก็เสียไปเลย ในขณะที่แมนยูไนเต็ดนั้นฟอร์มไม่สม่ำเสมอใน 90 นาทีไม่ชนะใครเลยมา 5 นัดติดต่อกัน จะเล่นดีเมื่อมีแรงจูงใจบ้างเท่านั้นอย่างเช่นเจอกับคู่ปรับอย่างลิเวอร์พูลเกมเข้าใส่เต็ม แต่ในเกมอื่นๆนั้นบางทีเล่นเหมือนไม่มีแรงจูงใจ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้ย้อนกลับไปถึง 17 ปีก่อนซึ่งไม่สามารถนำมาวัดอะไรได้ใน 5 ช่วงนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหลือลุ้นแชมป์ถ้วยนี้เพียงแค่ใบเดียว ด้วยความที่พวกเขาเหนือกว่าทุกอย่างดังนั้นเกมนี้ต้องชนะให้ได้เพื่อเข้าชิงในถ้วยนี้คาดว่าพวกเขาจะทำได้เนื่องจากศักยภาพสูงห่างชั้นกันเกินไป สกอร์ที่คาดโคเวนทรี 1-2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากชอบและถูกใจอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เมาบอลด้วยนะครับทีเด็ดบอลคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับ